สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องผีนะครับที่ต่อจากเมื่อวานนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารับฟังเหตุการณ์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ เรื่องราวนะครับ ก็คือผมจะย้อนกลับไปสมัยที่ผมยังเป็น ยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะ ครับตอนนั้น เหตุการณ์เนี้ยนะครับผมกับเพื่อน ตระกูลแมง นะครับคนหนึ่งนะครับที่ผมพามาทำยูทูบเบอร์ นะครับด้วยกันนะครับ ก็ วันนั้นผมจะทำคอนเทนต์ อะไรนะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นั่งอะไรนะย่างหมูกัน ที่ตรง มันเป็นแก่งอ่ะ แก่งมันเป็นแก่งน้ำนะครับที่กกตูม นะครับ สถานที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเลยจากแก่งกอกมา ไม่ไกลมาก นะครับ ทำไมผมถึงมาจุดตรงนี้ได้ทำไมถึงรู้จัก คือมันมีช่วงนั้นที่ แมงกะบี้เนี่ยไปซื้อไม้ไผ่ นะครับ ไปซื้อไม้ไผ่ชาวบ้านกกตูมแล้ว ไร่เขาอยู่ตรงไร่ ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับแล้วก็มันจะมี แก่งน้ำอยู่ข้างๆแล้วก็มีต้นไผ่ นะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมก็จะเห็นว่าแมงกะบี้ไปตัดไผ่มา เพื่อที่จะเอามาทำ กระท่อม นะครับที่บ้านสวนแมงนะ นั่นแหละครับที่ผมไปตัดมานะครับ เพื่อนที่ไปก็คือแมงทับพลูนะครับ ตอนนั้นผมก็ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับแมงทับพลูนะก็เอารถผมไปนั่นแหละเอารถบีดไปนั่นแหละนะครับ ตอนนั้นก็คือมันยังไม่มืดนะครับไอ้ที่ไปทำคอนเทนต์กันน่าจะไปประมาณช่วงบ่ายแล้วแหละ นะครับ ก็เตรียม หลายๆอย่างไป นะครับก็เตรียมข้าวเหนียวเตรียมน้ำ แล้วก็มีหวดที่นึ่งข้าวเหนียวใช่ไหม นะครับ เอามีดไปนะครับเอาครกเอาเครื่องปรุงอะไรที่ทำน้ำจิ้มนะครับ ที่จะทำคอนเทนต์กันนะครับ วันนั้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือเราทำคอนเทนต์กันนะคือกว่าจะก่อไฟ นะกว่าจะก่อไฟเสร็จเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาไปเยอะนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นที่ผมไปเนี่ยมันน่าจะบ่ายเกือบเย็นแล้วแหละ นะครับแล้วมันมืดเร็ว นะฮะแล้วมันมืดเร็วด้วย ตอนแรกก็ว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ นะครับ จะกลับดีไหมเนี่ย นะครับเพราะว่า มันเริ่มมืดแล้วแล้วมันอยู่ในป่าด้วย แล้วมันเปี่ยวด้วยนะครับตรงนั้นเป็นเขาอะนะครับ ต้องบอกว่าโซนนั้นอะป่ามันรกมากเลยนะ ขนาดไร่มันสำปะหลังอะยังรกเลย นะครับ มันอยู่ห่างจากบ้านคนนะ อยู่ห่างจากถนนใหญ่อีกนะครับมันก็คือต้องขี่ รถมอไซค์เข้าไปข้างในแล้วก็เดินไปอีกนะครับไม่ใช่ว่ามอไซค์ถึงต้องเดินไปอีกนะครับถึงจะถึง ก็ตอนนั้นนะครับ ผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่เสร็จเนาะเพราะว่า กว่าจะทำกว่าจะก่อไฟกว่าจะนึ่งข้าวเหนียวมันยังไม่สุกด้วยแล้วก็ หมูเองก็ รอนึ่งข้าวเสร็จถึงจะย่างหมู นะครับ รู้สึกเมนูนั้นจะมีหมูย่างกับน้ำตกนะน้ำตกหมู นะครับ แล้วคราวเนี้ย มันก็มืด <laughs> มันก็มืด ทำยังไงครับนี่ครับแมงกะบี้เปิดไฟแฟลชจากมือถือกัน นะครับ ก็ใช้ไฟแฟลชจากมือถือครับนะ แล้วเราก็ก่อไฟเนี่ยมันก็มี ไฟจากแสงไฟใช่ไหม นะครับที่มันให้ความสว่าง นะครับ มันยังหัวค่ำอยู่นะทุกคนนะประมาณสัก ทุ่มครึ่งได้นะเวลาณขณะนั้นที่เรา ข้าวเหนียวใกล้จะสุกนะประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะว่า สรุปมันเป็นผีหรือมันเป็นคนหรือมันคืออะไร นะครับ แต่ผมอะ ก็ยังแปลกใจทุกวันนี้นะครับโอเคเรามาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับ คราวนี้นะครับ คือผมกับแมงนาพูเนี่ยนะครับก็ กำลังย่างหมูกันกำลังย่างหมูกันคราวนี้คือไอ้นึ่งข้าวเหนียวนะมันเสร็จแล้ว นะครับ พอเราย่างไปสักพักหนึ่ง มีเสียงคน เหมือนทักทายพวกเราอยู่ นะครับในความมืดนะ FC ลองจินตนาการตามนะครับว่า เราก่อไฟอยู่ในป่ามืดๆมันไม่มีอะไรเลยครับ ข้างๆก็เป็นคลองแก่งเป็นแก่งน้ำ นะครับ แถวๆนั้นไม่มีใครเลยนะมันรกนะครับทุกท่าน มีเป็นเสียงผู้ชายนะเสียงผู้ชายเรียก อะไรสักอย่างผมได้ยินไม่ถนัด นะครับ แต่คราวเนี้ยคือผมนะผมน่ะได้ยินแล้ว แต่ผมน่ะจะพอรู้ว่าถ้ามีเสียงอะไรทักมากลางคืนอย่าขานรับ ยิ่งเราอยู่ในป่าด้วย นะครับเราอย่าไปขานรับ นะฮะแต่คราวเนี้ย พูดยังไม่ทันขาดคำครับไอ้แมงทับพลูมันไปขานรับอะสิใครนะ ใครเรียกอะไรผมก็บอกเฮ้ย มึงจะไป ทักเขาทำไมวะ เขาไม่ให้ทัก เวลากลางคืนไม่ให้ทักเสียงใครเรียกมาไม่ให้ทักอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมก็พยายามหันไปหันมาไม่มีใครอะทุกคนไม่มีใครเลย นะครับ มันไม่มีจริงๆนะ พอมันเงียบไปสักพักเราคิดว่า หูแว่วหรือเปล่า หรืออะไรยังไงเพราะว่ามันเงียบไปพักนึงแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ย่างหมูกันต่อ นะครับก็ย่างหมูกันต่อ สักพักหนึ่งเอาอีกแล้ว นะครับเรียกอีกแล้วทำอะไรกัน ไอ้คราวเนี้ยผมได้ยินชัดเลยทำอะไรกันอีรอบแรกยังไม่ชัด นะครับ เหมือนเดิมเลยไอ้แมงทับพลูก็ตอบกลับไปอีก ย่างหมูกินกันครับว่างั้นเลยนะคือแบบเฮ้ยผมก็บอกมันนะครับว่าอย่าไปทัก อีรอบแรกก็ยังแย่แล้วอันนี้ยังเอารอบที่สองอีกนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน แปลกๆว่ะ มันแปลกๆ <laughs> นะครับทุกคน ตรงจุดนั้นไม่มีคนนะคือจุดนั้นนะมันเป็นจุดเส้นทางภูเขาแล้ว นะครับมันน่าจะสุดบ้านกกตูมแล้วนะมันไม่มีบ้านคนแล้ว นะครับ ตอนนั้นก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วแหละ นะครับ ไอตอนที่เราหุงข้าวเสร็จก็ประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหมกว่าจะย่างหมูแล้วเสร็จก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้ว นะครับ คราวเนี้ย พอเสียงนั้นเรียกมาปุ๊บเนี่ย มันก็หายไปอีก นะฮะมันก็หายไปอีก สักพักหนึ่ง มีไฟแดงๆมีไฟแดงๆตรงชายป่าตรงคลองน้ำ นะครับตรงคลองน้ำอ่ะ นะครับ ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเห็นไม่ชัดทุกคนมันมืด มันเป็นแสงแดงๆนะครับผมไม่มั่นใจว่า มันเป็นแสงไฟหรือว่าแสงอะไรสักอย่างหนึ่งมันอยู่ตรงชายคลองที่เป็นแก่งน้ำอ่ะ นะครับ ผมเห็นปุ๊บ ไฟอะไรวะ ขนลุกเลยตอนนั้นขนลุกเลยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเจอดีเขาให้แล้วนะครับเอาไงดีวะ นะครับผมคิดในใจกันนะครับ เฮ้ย กลับแม่งดีกว่ามั้งนะฮะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับดีกว่านะครับกลัวนะฮะก็ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้กลับ นะฮะยังไม่ได้กลับนะ ก็คือเอาอย่างนี้ คือใจดีสู้เสือครับคือแบบว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดสินะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะเอายังไงดี นะครับ ผมเองก็เลยบอก ผมก็เลยนึกขึ้นได้เนาะเฮ้ย หรือว่าเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง เราอาจจะมาในพื้นที่เขา แล้วคราวเนี้ย ช่วงเวลามันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้ว นะครับขนลุกเยอะนะครับมันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ แน่นอนครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอาณาเขตเขา นะครับ ก็คือเราเหมือนเรามาทำอะไรในพื้นที่เขาแบบ ในช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ คนทั่วไปที่จะมาทำอะไรกันตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ตอนที่ผมเห็นแสงแดงๆนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อ สงสัยเราไม่ได้ขอเจ้าที่แน่ๆ นะครับ จากนั้นแมงกะบี้ก็พนมมือเลยนะครับผมก็บอกว่า ลูกขอเข้ามา เจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกมาทำคอนเทนต์ นึ่งข้าวแล้วก็ทำกับข้าวกินกันที่ ริมแก่งนะครับแก่งน้ำ ถ้าลูกทำผิด หรือ ทำไม่ดีประการใดขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ ลูกขอโทษด้วยนะครับที่มาล่วงเกินอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับผมก็สาธุไป พอไปสักพักหนึ่ง พอผมสาธุเนี่ย แล้วผมกลับไปมองตรง แก่งน้ำอ่ะนะปุ๊บ ไม่มีแล้ว ไอ้แสงแดงๆน่ะมันไม่มีแล้วครับทุกคน มันไม่มีแล้วครับ มันไม่มีแล้วนะ แต่คราวเนี้ย ไอ้คนที่มันแบบว่าไม่รู้ภาษาคือไอ้แมงทับพลูแหละ นะครับมันก็บอกว่าคน อ่ะมันก็บอกว่าคน นะครับคนหาปลาแน่นอนมันบอกอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่เป็นไร ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ คือผมก็คิดในใจว่าโอ้ตายห่าละเจอเรามากับเพื่อนที่แบบปากทำไมมัน รีบไปทักจังอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เลยเป็นประสบการณ์นะครับ FC จากนั้นก็คือได้ถ่ายคอนเทนต์เสร็จนะครับได้ถ่ายคอนเทนต์เสร็จก็คือได้นั่งกินข้าวกันถ่ายเสร็จปุ๊บก็เก็บของ รีบกลับ ไปยัง บ้านกกอกนะครับตอนนั้นนะตอนนั้นผมยังอยู่ ตอนนั้นผมยังนอนเต็นท์อยู่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ยังนอนเต็นท์อยู่นะฮะ จากนั้นนะครับก็ เนี่ยเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้นะทุกคนนะครับ แต่คราวเนี้ย อันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่ผมเล่าว่ามันคือเหตุการณ์ตรงนี้นะตรงชายคลองตรงแก่งน้ำมาแหละ มันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่รู้ว่า เสียงผู้ชายที่เรียก คนหรือผี ผีหรือเจ้าที่ หรือใครอะไรยังไงทำไมมาในความมืด แล้วมีแสง <laughs> แดงๆอยู่ตรงชายน้ำนะครับ FC คิดว่าคืออะไร ผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันมันคืออะไร แต่เรารู้แหละว่ามันต้องมีนะครับ มันต้องมีแน่ๆนะครับ แล้วเหตุการณ์นี้ผมจะเล่ารวบเลยนะ เพราะว่ามันก็ยังอยู่ที่บ้านกกตูมเหมือนเดิมนะครับ เหตุการณ์นี้ผมไม่ได้อยู่กกอกแล้วนะ เหตุการณ์นี้นะผมไม่ได้อยู่กกอกแล้ว แต่ว่าวันนั้นผมมาเที่ยวนะ ผมมาเที่ยวนะครับ กับเพื่อนอีก2คนนะครับ ก็คือว่าตรงนั้นเป็นป่าช้า ไอ้ทางเข้าไปน่ะ มันเป็นป่าช้านะ หรือเขาเรียกว่าป่าช้าบ้านกกตูมนะ เวลาที่มีคนเสียเนี่ยเขาก็จะเอาศพเนี่ยไปเผาที่นั่นนะครับ มันเป็นทางผ่านนะ แต่คราวนี้ที่ผมไปเที่ยวมันคืออะไรครับ แก่งป่าช้า ชื่อแก่งไม่น่าเที่ยวนะครับ วันนั้นก็เป็นวันที่แบบเป็นวันซวยผมอะทำไมถึงซวย วันนั้นเป็นวันที่ผมแขนหัก แขนข้างซ้ายนะ ผมต้องเข้าเฝือก เพราะว่าผมไปลื่นล้ม แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ทำไมผมถึงลื่นล้มนะครับ คือมันก็เหมือนเป็นอะไรตั้งแต่แรกๆแล้วที่ผมไปนะ คือแบบว่าไอ้ทางเข้าไปแล้วก็เห็นโกดเห็นป่าช้านะ แล้วก็ ความรู้สึกมันเหมือนมีเงาดำๆอะไรปุ๊บๆๆอยู่แถวนั้นนะความรู้สึกผมนะนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะ คือผมจะไปถ่ายคอนเทนต์จะไปเล่นน้ำตรงนั้นนะครับ คือมันมีความรู้สึกว่ามันมีคนตามมาตลอดนะครับ แล้ววันนั้นนะผมใส่รองเท้าแตะไปนะผมไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบไป เรื่องของเรื่องผมเลยลื่นล้ม ถ้าผมใส่ผ้าใบผมคงไม่เป็นอะไรมากนะ แต่ว่าดวงมันจะซวยนะครับ คือจริงๆเราก็ไม่น่าไปที่นั่นนะครับ เพราะว่าแก่งอันเนี้ยมันอยู่หลังป่าช้านะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าแก่งป่าช้านะครับ คือไอตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่อ่ะ FC เชื่อไหมครับ มือถือนี่ปลิวเลยนะปลิวแล้วก็ร่วงน้ำปุ๊บ แล้วคราวนี้แขนผมนะมันไปเท้าข้างหลัง แล้วก็ กระดูกชิ้นเล็กมันเลยหัก นะครับเจ็บปวดมาก นะเจ็บปวดมากครับทุกคนแบบว่าจนจุกอะ ความรู้สึกนั้นอะคือผมก็ ไม่เข้าใจว่าทำไม อยู่ๆเราลื่นแต่เราก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดเรื่องผีนะ ก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มันมีตะไคร่น้ำแล้วมันลื่นใช่ไหม นะครับ แต่ผมพยายามเดินเซฟแล้วนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้ว นะครับ ไอ้ช่วงที่ลื่นอ่ะผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือน มีแบบเงาดำมันมาแบบวุบอะไรประมาณนี้นะผมความรู้สึกผมอะนะครับ แล้วผมมันเร็วมากนะมันวุบปุ๊บผมก็เจ็บเลยนะครับเจ็บเลย ไอ้ช่วงนั้นที่ผมยังมีสติอยู่นะคือมันเจ็บก็จริงแต่ว่าผม รีบจับมือถือ เอามาสะบัดนะครับเพราะว่ามันร่วงน้ำ นะครับ แต่เราก็ยังเจ็บอยู่ นะครับหลังจากนั้น ผมก็กลับแล้วก็ไป รักษารู้สึกว่าจะไปที่ อนามัยกกตูม นะครับ หมอเขาเอาน้ำแข็ง แห้งหรือสักอย่างประคบไว้ก่อนประคบเย็น นะครับประคบเย็นเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ รักษาความเจ็บปวด นะครับ คือนี่คือเหตุการณ์ที่ ผมไปลื่นล้มแขนหักที่แก่งป่าช้า นะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่า เราเจอผีผลักหรือว่า เราเกิดอุบัติเหตุแต่ว่ามันมีความรู้สึกตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับ นี่เป็นเหตุการณ์สั้นๆ2เหตุการณ์นะครับที่ แมงกะบี้ได้มาถ่ายทอดให้กับ FC ได้รับฟังกัน ก็คือณปัจจุบันนี้แขนผมหายแล้วครับ ข้างนี้นะหายแล้ว เพราะว่ามัน2 ปีแล้ว นะครับก็คือตอนนี้คือผมเต็มที่แล้วครับ โชคดีที่ว่า มันเป็นกระดูกชิ้นเล็กครับมันไม่ใช่กระดูกชิ้นใหญ่ที่เป็นเนี่ย ข้างในไม่ใช่นะ มีความโชคดีตรงนั้นเพราะว่าไปเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ผมเป็นคนพิการแน่นะครับแต่ตอนนี้คือผมโอเคแล้ว ก็คือไม่ไปครับทุกคน ก็ถือว่า อะไรที่เกี่ยวกับป่าช้าหรืออะไรยังไง เราอย่าไปยุ่งเนาะเราอย่าไปยุ่งเราอย่าไปลองดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของแมงกะบี้นะครับที่ ได้พบได้เจอมานะครับแต่ปัจจุบันผมก็ ต้องคอยระวังเหมือนกันนะเรื่องพวกนี้เพราะว่า เราเดินทางบ่อย ก็ต้องมีของที่ป้องกันตัว นะครับทุกท่าน FC ที่ฟังคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเป็นประสบการณ์ของผม หลายคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ